แม่ แม่อย่าเผลอเรียกผมว่าลูกล่ะ
แล้วแม่คุณล่ะอยู่ไหน
อะไรนะ แย่แล้วแย่แล้วเช ผมหาแม่ผมไม่เจออะ
แม่กังวลเหรอลูก
แม่ แม่ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวถึงบ้านเราแล้ว แม่ต้องระวังคำพูดนะ ห้ามเรียกผมว่าลูก ให้เรียกผมว่าเจ้านาย เข้าใจไหมแม่
ก็มันยังไม่ถึงเลยลูก
ก็ซ้อมไว้ก่อนไงแม่ ถ้าถึงบ้านเราเมื่อไหร่ จะได้ไม่พลาด ไม่งั้นอ่ะ เราจะซวยทั้งคู่
แม่เข้าใจแล้วลูกแม่เข้าใจแล้ว
แม่ แม่อย่าเผลอเรียกผมว่าลูกล่ะ
เออ แม่รู้แล้ว
ดีมาก ไป ที่รักผมกลับมาแล้วครับ
เอากลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่
เอาแล้วคุณพาใครมาด้วยล่ะ
อ๋อ ผมเห็นท้องคุณโตแล้ว หยิบจับอะไรก็ลำบาก ผมเลยจ้างแม่บ้านมาดูแลคุณไง
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณน้าแล้วนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รบกวนเลยค่ะ
ค่ะ
คุณน้าครับ หน้าที่หลักของคุณน้าคือดูแลงานบ้านทั่วไป กวาดบ้านถูพื้นล้างจาน และที่สำคัญ ฝากดูแลเมียผมให้ดีนะครับ
ค่ะ น้าเข้าใจแล้วค่ะ น้าจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ
ขอบคุณน้ามากนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนที่รักผมขอดูลูกผมหน่อยสิ
ลูกดิ้นใหญ่เลยค่ะคุณ
ใช่เหรอ
ค่ะ
อืม
คุณชีคะคุณชีคะอย่าค่ะอย่าค่ะเดี๋ยวอันนี้น้าทำเองค่ะไม่
อ๋อ ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ คุณฉีไปนั่งพักก่อน เดี๋ยวเจ้านายจะว่าเอานะคะ คุณฉีนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อน้าคะ
ค่ะ
คุณน้านี่เป็นคนที่ไหนเหรอคะ
อ๋อน้าเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ แต่น้าอยู่อำเภอพร้าว
อ๋อ บังเอิญจังเลย สามีหนูก็อยู่อำเภอพร้าวเหมือนกันค่ะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าคะ
เออไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะน้าไม่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อ แล้วคุณน้ามีลูกหรือเปล่าคะ มีกี่คน
อ๋อน้าไม่มีค่ะน้าอยู่คนเดียวค่ะเดี๋ยวน้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
แม่แม่ไปเรารีบไปกันเถอะแม่ ไป
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านเราไง เมื่อกี้อะเมียผมถามถึงความสัมพันธ์ของเราสองคนอ่ะ ผมคิดว่า เมียผมน่าจะรู้เรื่องของเราแล้วไปแม่เรารีบไปกันเถอะใช่แม่ไปไปไปเดี๋ยวเราคุยกัน
ไปตอนนี้เลยเหรอลูก อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณน้าคะ คุณน้า คุณน้าคะ พิงคุณไปไหนมา
ก็ไปซื้อของมานี่ไง
แล้วแม่คุณล่ะอยู่ไหน
อะไรนะ แม่ผมงั้นเหรอ ก็เคยบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าอยู่ต่างประเทศ
คุณจะโกหกฉันอีกนานแค่ไหนฮะ
เอาผมจะโกหกคุณทำไม
ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยนะ แม่คุณลำบากแค่ไหนกว่าจะเลี้ยงคุณโตมาขนาดเนี้ย สุดท้ายคุณตอบแทนท่านอย่างนี้เหรอ
กลัวคุณไม่พอใจ
ฉันจะไม่พอใจได้ไง พ่อแม่เลี้ยงเรายามเล็กโตมาเราก็ต้องตอบแทนพระคุณท่านสิ แม่คุณก็เหมือนแม่ฉัน
จริงเหรอเนี่ย นี่คุณเป็นคนมีเหตุผลตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ต้องพูดมากเลยคุณอะรีบๆไปรับแม่คุณกลับมาไปไปไป
จ้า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 
ไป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 เร็วๆ
แย่แล้วแย่แล้วเช ผมหาแม่ผมไม่เจออะ
มา คุณตามฉันมานี่
อะไรเนี่ย
มานี่ ตามฉันมา ตามฉันมานี่
อ้าวผิงมาแล้วเหรอลูก
เอ้าแล้วแม่มาอยู่นี่ได้ไงครับ
คุณนี่ซื่อบื้อจริงๆเลย ก็ฉันนี่แหละ ให้น้องฉันไปรับแม่คุณมา
ผิง ฝีมือทำกับข้าว เมียแกเนี่ย อร่อยมากเลยเนี่ย เมียแกนี่ใจดีใจดี ไม่เห็นอย่างที่แกพูดเลยสักนิด
ใช่แม่ ใจดีใจดี ไม่เคยบ่นเลยสักคำ
ผิง
มา มานั่งกินข้าวกันมา